สิบต้นด้วยกัน เดินเชิญคุณสุธัญญาบุญสูงร่วมปลูกต้นไม้กับองค์หลวงปู่นะครับ ได้เจอทางคณะกรรมการธรรมอุทยานคุณจารดีจอมทรักษ์
โยมประนมมือนะโยมเห็นหลวงปู่สาธุดังๆสาธุ สาธุ หลวงปู่จะเมตตาปลูกต้นไม้ เป็นการปักหมุดหมายในวันแรกในการเริ่มสร้างองค์เจดีย์โนนสาวเอ และซึ่งต่อจากนี้ จะถือว่าเป็นการสร้าง ความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนา จังหวัดกาฬสินธุ์ในการทั้งนี้ เรียนเชิญญาติโยมทุกคนนะ เรียนเชิญ ญาติโยมทุกคนมาปลูกต้นเงินต้นทองด้วยกัน นะมีเหรียญมีแบงค์กี่ใบก็เตรียมไว้ด้วยถ้าหลวงปู่ได้ปลูกแล้วโยมก็เอาเหรียญเอาแบงค์เอาใบมาหย่อนใส่เป็นต้นเงินต้นทองโพเงินโพทอง ขอพื้นที่ให้หลวงปู่ด้วยนะครับ พระสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถาอีกหนึ่งพันรอบนะครับ
ครับ
ขอ
นิมนต์
พระสงฆ์และหลวงด้วยครับ
นิมนต์ท่านพระครู วุฒิปัญญาวิสิทธิ์ แต่พระครูใหม่ป้ายแดง
บัดนี้พระเถรานุเถระโดยมีเมตตาพระเดชพระคุณ หลวงปู่มหาศิลาได้เมตตาปลูกต้นไม้ณบัดนี้
ครับท่านใดที่เตรียมไม้ตอกไม้มงคลของพันตำรวจเอกอาทิตย์สอนศรีไว้นะครับให้นำมาคืนด้วยนะครับ
ต่อจากนี้จะปลูกต้นเพิ่มครับ